พาไปดูที่ราชบุรีเมื่อวานนี้โอ้โหพายุแรงมากถามว่าแรงขนาดไหนแรงขนาดที่พัดนี่เลยค่ะต้นไม้ใหญ่และเป็นต้นไม้เก่าแก่นี่อายุนับร้อยปีนะเขาบอกว่าขนาด5คนโอบอะ
โอ้โหนี่ฮะ
ล้มทับศาลาวัดบางกระค่ะทำให้มีผู้บาดเจ็บ6คนด้วยกันนะคะเรียกว่าทั้งพระทั้งชาวบ้านเนี่ยแตกตื่นค่ะวิ่งออกมาดูด้วยความตกใจเพราะว่าต้นกลางเนี่ยขนาด5คนโอบเนี่ยนะคะอายุกว่า100ปีเนี่ยโค่นลงมาแล้วมาทับศาลาซึ่งเป็นที่ตั้งพระพุทธรูปซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาเข้าไปกราบไหว้
ครับ
คือเสียหายหมดเลยอะค่ะแล้วรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่มาจอดเนี่ยก็ถูกต้นไม้ทับเสียหายไป4คันชาวบ้านที่มาทำบุญก็บาดเจ็บไป6คนต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะหลังเกิดเหตุพระและชาวบ้านก็ช่วยกันตัดกิ่งไม้แล้วก็เก็บกวาดสิ่งของที่มันพังเสียหายและเพื่อจะบูรณะใหม่ทั้งหมดคาดว่าความเสียหายเนี่ยไม่ต่ำกว่า1 ล้านบาทค่ะ
บางทีมันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาตินะคุณผู้ชมฮะอย่าไปมองเป็นเรื่องของความเชื่อความอะไรหมดแต่มันเป็นหลักธรรมเหมือนกันนะคุณผู้ชมทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกันนะครับ
ค่ะ